แจก 5 ทริคดูแลสุขภาพตัวเองที่บ้านง่ายๆ 1. ดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้วต่อวันนะ หลายคนติดกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีความหวาน ลองเปลี่ยนมากินน้ำเปล่าแทนระหว่างวันนะ จะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆ ได้ดีมากๆเลย 2. เวลาที่มีความเครียดเนี่ย ลองหายใจลึกๆดูนะ ช่วงระหว่างว่างเนี่ย จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น และยังช่วยให้ออกซิเจนเข้าสู่ปอดมากขึ้นด้วยทำให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยนะ 3. การนั่งทำงานอยู่หน้าคอมนานๆนะหรือว่านั่งทำงานอยู่ท่าเดียวเป็นประจำเนี่ยทำให้มีอาการปวดตามกล้ามเนื้อได้ ควรลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายบ้างทำให้ลดอาการปวดได้ดีเลย 4. กินผลไม้เป็นของว่างในบางโอกาสนะสำหรับคนที่ชอบกินขนมเป็นประจำนะ ผลไม้เนี่ยจะช่วยเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นด้วย 5. ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่นะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายมากๆ และช่วยลดเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดี หรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์นะหลังจับสิ่งของต่างๆ นอกบ้าน ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ด้วยครับ